กลับมาที่รายการเส้นทางนักขายนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เรามาเติมเต็มความรู้ครับช่วง เซลล์คลิกครับมาคลิกวิชาการโดยเฉพาะเรื่องของงานขายเรื่องของการบริหารจัดการนะครับช่วงนี้สนับสนุนวิชาการโดย Step Plus นะครับอบรมสัมมนาทุกครั้งคิดถึง Step Plus นะครับก็ ดับเบิลยู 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 ดอท สเต็ปพลัส ดอท โอ อาร์ จี นะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด หก แปด แปด เจ็ด เจ็ด นะครับอีกเบอร์ก็คือ ศูนย์ สอง สาม สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด แปด นะครับเรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้เองนะครับมีความเคลื่อนไหวในคำถามที่เราสอบถามกันมาว่าสอบถามนะครับว่านักขายมีความเป็นมาอย่างไรนะครับเขาบอกว่าปัญหาหลักๆนะครับของการฝึกการขายพนักงานขายเราจะฝึกการขายอย่างไรเราจะให้วิชาการความรู้ของเขาได้อย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับว่าการฝึกการขายนั้นเองนะครับนักขายเองชอบให้ฝึกหรือชอบให้ถูกฝึกอย่างไรบางคนก็ชอบให้ถูกฝึกบางคนก็ไม่ชอบถูกฝึกนะครับบางคนก็เป็นนักขายที่เขาเรียกกันว่าหัวรั้นครับไม่ยอมเชื่อฟังและไม่ให้ความเขาเรียกว่าเชื่อถือนะครับเรามาดูกันนะครับปัญหาของการสร้างทีมขายอันที่หนึ่งครับปัญหาอุปสรรคอยู่ที่ไหนครับปัญหาอุปสรรคอาจจะอยู่ที่เขาเรียกว่าปัญหาอุปสรรคของนักขายเองนะครับนักขายเองมีปัญหาและอุปสรรคปัญหาเกิดจากตัวเขาเองเขาเกิดความไม่พึงพอใจไม่ชอบนะครับก็คือเอ่อเรียกได้ว่าไม่อยากจะเรียนรู้ไม่อยากจะฝึกหัดนะครับอันที่สองอาจจะมาจากทัศนคติของเขาเองเขาอาจจะมีทัศนคติที่เรียกได้ว่าเอ้ยทำไมต้องเรียนด้วยนะครับบางคนเองทำตัวเขาเรียกว่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วตลอดชีวิตนั่นหมายถึงว่าไม่ว่าเราจะใส่อะไรเข้าไปมันก็ล้นออกมาครับเราใส่ความรู้ก็ล้นเราใส่วิชาการก็ล้นเราใส่ความรู้สึกก็ล้นนั่นหมายถึงเขาไม่ยอมรับครับเป็นคนที่มีทัศนคติของการไม่ชอบเรียนรู้ครับหรืออันที่สามครับนะการสอนนักขายอาจจะอยู่ที่อะไรครับอยู่ที่วิธีการที่เราจะให้บ่มเพาะเขาให้เขาประสบความสำเร็จการสอนหรือการให้ความรู้มีหลายวิธีนะครับบางคนเองเลือกที่จะสอนนะครับหรือบางคนเองเลือกที่จะบอกหรือบางคนเลือกที่จะโค้ชเพราะฉะนั้นเองนะครับวิธีการในวิธีการที่เราจะให้เขามีความรู้เองนั้นมีอยู่หลากหลายวิธีต้องเลือกให้เหมาะสมกับเขาครับเลือกเครื่องมือที่สามารถที่จะทำให้เขาเข้าถึงวิชาการได้อย่างง่ายดายครับอันที่สี่ครับนั่นหมายถึงช่วงเวลาที่เราจะให้ความรู้กับเขาเราควรจะหาเลือกนะครับช่วงเวลาที่มีความเหมาะสมนะครับจัดสรรช่วงเวลาที่คิดว่าจะตอบโจทย์คือทำให้เขานะครับนะครับมีความรู้สึกว่าพร้อมที่จะเรียนรู้เร่งเกินไปมากก็ไม่ดีช้าเกินไปมากก็ไม่ดีครับเรามาดูกันนะครับว่าทางแก้ทางแก้ก็คือสอนงาน วิธีหลักๆในการที่จะพัฒนาทีมงานขายอันที่หนึ่งคือสอนงานเขาก็คือใช้การสอนเลยครับจับมานั่งเรียนนะครับสอนไม่ว่าจะเรื่องของสินค้าไม่ว่าจะเรื่องของทักษะการขายไม่รู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมารยาทในการที่เขาติดต่อลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของบุคลิกภาพต่างๆสอนเขาครับอันนี้คือวิธีการที่หนึ่งจะประสบความสำเร็จหรือไม่จะแฮปปี้หรือไม่ต้องขึ้นอยู่กับวิธีการที่ ผู้จัดการหรือหัวหน้าสอนเขาใช้วิธีการใด อันที่สองครับโค้ชงานเขานะครับการโค้ชงานการให้คำช่วยเหลือในลักษณะของการ coaching อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีใหม่ๆครับต้องบอกว่าโค้ชไม่ใช่สอนงานโค้ชไม่ใช่บอกงานแต่โค้ชเป็นการดึงศักยภาพของเขาให้ออกมาครับดึงศักยภาพของนักขายให้ออกมาเพื่อจะใช้ศักยภาพของตนเองได้อย่างเต็มที่ผ่านกระบวนการที่เราเรียกว่ากระบวนการ coaching นะครับกำลังเป็นที่นิยมมากโดยเฉพาะในการโค้ชทีมงานขายครับ อันที่สามครับเขาเรียกว่าสอนกันที่หน้างานพานักขายออกไปทำให้ดูนะครับอธิบายให้ฟังเวลาดีลกับลูกค้าติดต่อลูกค้าพูดคุยกับลูกค้าลูกค้า happy ไม่ happy สาเหตุที่ happy ไม่ happy เพราะอะไรสอนกันที่หน้างานสอนกันสดๆร้อนๆตรงนั้นเลยครับนะครับทำให้น้องๆเองที่อยู่ในการขายเองได้เห็นภาพว่าสิ่งที่เขากำลังทำนั้นเองถูกหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นเองนักขายหลายคนหรือผู้จัดการหลายคนนะครับก็เลือกวิธีการในการที่จะสอนหน้างานนะครับสุดท้ายครับเป็นการสร้างวัฒนธรรมในการเรียนรู้ทำให้เห็นว่าการเรียนรู้เป็นสิ่งที่ธรรมดาเป็นสิ่งที่หลายองค์กรก็ทำแล้วก็เป็นสิ่งที่สวยหรูเป็นสิ่งที่ทุกคนเองทำพยายามที่จะบ่มเพาะวัฒนธรรมตรงนั้นให้เกิดขึ้นในองค์กรของท่านถ้าไม่มีวัฒนธรรมในองค์กรนะครับนั่นหมายถึงคุณก็จะผลักก็ดันนะครับผลักดันผลักดันทุกวันนะครับนะจะทำให้นักขายมีการพัฒนาตนเองก็ยากแสนยากเพราะว่า mindset หรือความคิดของนักขายหลายคนเองคิดว่าไม่ไม่ต้องเรียนก็ก็ขายได้ครับแต่จริงๆแล้วการขายได้นั้นอาจจะขายได้เพราะอะไรครับเพราะตัวสินค้ามันขายด้วยตัวมันเองนะครับหรือขายได้เพราะฝีมือนักขายหรือขายได้เพราะตัวองค์กรที่นักขายทำงานอยู่เพราะฉะนั้นเองอย่าหลงทางนะครับอย่าคิดว่าเฮ้ยนะตนเองไม่ต้องเรียนรู้ก็ขายได้เพราะฉะนั้นต้องสร้างวัฒนธรรมการขายให้ได้ช่วงนี้นะครับสนับสนุนวิชาการโดย Step Plus อบรมสัมมนาทุกครั้งคิดถึง Step Plus นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท สเต็ปพลัส ดอท โอ อาร์ จี นะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด หก แปด แปด เจ็ด เจ็ด นะครับอีกเบอร์ก็คือ ศูนย์ สอง สาม สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด แปด นะครับใครจะอบรมพัฒนาศักยภาพของทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานขายทีมงานทั่วๆไปภาวะผู้นำการตัดสินใจนะครับการคิดนอกกรอบก็สามารถที่จะโทรเข้าไปสอบถามได้ นะครับข้อคิดประจำวันครับ เขาบอกว่านักขายชอบที่จะถูกโค้ชมากกว่าที่จะถูกสอนทันทีที่เขาถูกสอนเขาจะรู้สึกว่าเหมือนกับมีใครมากำกับดูแลเพราะฉะนั้นเองเขาชอบโค้ชครับเพราะโค้ชกับเขาจะมีความสนิทสนมกันเปรียบเหมือนเพื่อนเป็นการช่วยกันดึงศักยภาพไม่ใช่เป็นการสอนงานครับนั่นเป็นข้อคิดประจำวันสำหรับวันนี้นะครับสัปดาห์หน้าเรามีข้อคิดดีๆเช่นกันหนึ่งชั่วโมงผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับอย่างที่บอกว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เป็น long weekend ครับใครเดินทางไปไหนต้องระวังนิดนึงดูแลตัวเองนะครับเมาไม่ขับเมาไม่ขับวันนี้ผมนะครับดรสุรชัยโฆษิตบวรชัยและทีมงานต้องลาไปก่อนนะครับใครสนใจในเรื่องของประกันภัยก็พรุ่งนี้วันอาทิตย์สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งนะครับก้าวทันประกันภัยอยู่กับเนชั่นวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ